รีวิวตัวละคร Tighnari Day 1 เลเวล 90 แล้วนะครับผมอาวุธก็ 90 เช่นกัน แรงขนาดไหน น่าเล่นขนาดไหน combo แต่ละอันเนี่ย damage ประมาณไหนไปดูกันครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมการใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมไปเติมกับร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ร้านเติมเงินที่สามารถเติมผ่าน UID ได้ ID ทุกคนจะปลอดภัยแน่นอนครับ ถูกด้วย
使いやすくて素敵なしおりが出来上がるんだよ。
3 2 1 นับแต่นาทีต่อไปนี้เราจะมารีวิวตัวละคร Tighnari กันนะครับผม โดย Tighnari อันนี้ก็จะเป็น Tighnari ในเวอร์ชัน Day 1 ก่อนอื่นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูตัวของรายละเอียดตัวละครของ Tighnari ของผมกันก่อนนะ ตอนนี้ Day 1 ของผมเลเวล 90 เรียบร้อยแล้วครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 1,772 ค่าชำนาญธาตุอยู่ที่ 343 ครับผม อัตรา cri 81% ความแรง cri 195.4 แล้วก็โบนัสไม้อยู่ที่ 40.8% นะ อาวุธของผมผมใส่เป็น Hunter Path อยู่ ในวันที่ 1 ของผมก็อัพเป็นเลเวล 90 เรียบร้อยแล้วสำหรับ Artifact เนี่ย ก็แน่นอนครับ ด้วยความที่เซตที่เหมาะที่สุดเนี่ย มันหายากในวันแรกนะครับ มันคือ Gilded Dreams นะ ผมก็ขอใส่เป็น Wanderer Troop ดอกไม้อ่ะขนนกนะครับ เป็นแบบนี้นะ นาฬิกานะครับเป็นผมใส่เป็นผม balance ระหว่างค่าชำนาญธาตุกับค่าพลังโจมตีจริงๆนะ ถ้วยตอนนี้เป็นถ้วยพลังโจมตีนะครับ แล้วก็ออกเป็นแบบนี้นะ มีอัตรา cri มีความแรง cri ครับ แล้วก็หมวกเป็นความแรง cri กลุ่มดาวเป็น0พรสวรรค์นะครับ อัพเป็น 817ลำดับความสำคัญในการอัพสกิลนะสำหรับใครที่จะเล่นตัวละคร Tighnari นะครับ การโจมตีปกติสำคัญที่สุด แล้วก็ถัดมาจะเป็นสกิล ulti นะครับผม แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสกิลธาตุ สกิลธาตุเนี่ยอัพไปแต่ละเลเวลเนี่ยแทบจะไม่ช่วยอะไรเลย ถัดมานะครับผมเรามาต่อกันที่ damage ไปแล้วนะครับ เริ่มจากการโจมตีปกตินะครับ อันนี้ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ อันนี้ก็จะยิงโดยที่มันไม่ได้แบบว่าช่วยอะไรเลยนะ เราจะแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับสำหรับการโจมตีปกติแบบนี้นะ การชาร์จยิงจะอยู่ที่ damage ประมาณ 8,000 4,000 4,000 4,000 8,000 4,000 4,000 4,000 อันนี้คือ damage ของการชาร์จยิง สิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกต ทุกคนลองสังเกตนะว่าชาร์จยิงนานมากๆเลยนะครับ ตัวละครนี้ยังไงก็ตามการชาร์จยิงแบบนี้นานมากกว่าจะชาร์จยิงขั้นที่2เนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ แล้ว damage ที่ออกไป ถ้าเรานับรวมๆกันแล้วนะ มันไม่ได้แรงอะไรเลยนะครับ มันไม่ได้แรงอะไรเลยเนาะเพราะรวมกับระยะเวลาการชาร์จแล้วอะเดี๋ยวเรามาดูการชาร์จยิงจริง
重ねることも学びの大事な。
ๆเราควรกดสกิลธาตุก่อน แล้วก็กดการชาร์จยิง 3 ครั้ง ซ้อมไว้ดีๆนะครับสำหรับท่านี้ยิ่งทำให้เร็วเท่าไหร่ ทุกคนจะมีความเชี่ยวชาญในการเล่น Tighnari เท่านั้น ข้อดีของสกิลธาตุนะครับ อย่าง monster เนี่ยเขาจะไม่มาเล็งเราครับ มันคือข้อดีมากๆเลย ทุกคนจะไม่เสียเวลาในการแบบว่า ตัวบอสเขาจะมาไล่เราเนี่ยมันจะอยู่ตรงนั้นครับผม เนี่ย3ทีไปแล้วจริงๆไม่ควรต่อครั้งที่4แล้วเพราะครั้งที่4เนี่ยสังเกตว่ามันชาร์จนานมากๆครับ อันนี้ก็คือลักษณะของการชาร์จยิงของ Tighnari สกิลธาตุชาร์จยิง 1 2 3 อย่างนี้ครับผมเมื่อกี้ครั้งที่3ผมวืดเนี่ยอันนี้ต้องระวังดีๆเลยเรื่องของการชาร์จยิงนะครับเพราะว่าการชาร์จยิงสำคัญมากๆ damage ของสกิลธาตุเนี่ยก็อย่าไปสนใจเลย 4,960 เมื่อกี้นะครับแล้วก็สกิลธาตุผมไม่ได้อัพมาด้วยเนาะแล้วจริงๆ damage ของสกิลธาตุไม่ได้มีอะไรที่น่าสนใจนะครับถัดมาครับผมเราจะไปดูกันที่ damage ของสกิล ulti ครับ damage สกิล ulti เนี่ยลักษณะการยิงนะครับจะมี2 wave ด้วยกันครับมันจะแบ่งออกมาเป็น wave ที่1ที่ความแรงอยู่ที่ 83.4% แล้วก็ wave ที่2อยู่ที่ 102% อันนี้ต้องบอกว่า wave 2จะแรงกว่า wave 1แล้วก็แต่ละ wave จะมี6ดอกด้วยกันนะครับสกิลธาตุนำไปสกิล ulti ไปนะครับ ปึ้งปึ้งปึ้ง 3,000 กับ 3,900 นะครับผมสู้ชาร์จยิงไม่ได้ถูกไหมสู้ชาร์จยิงไม่ได้เห็นไหมครับว่าตัวของชาร์จยิงก็ยังมีความโดดเด่นอยู่ดีนะสกิล ulti เนี่ยก็ยังถือว่าสาเหตุที่สกิล ulti มันประมาณนี้คือเขาเน้นเรื่องของการติดธาตุไม้หรือทำ damage ธาตุไม้บ่อยๆมากกว่าแล้วก็ตัวของ cooldown ที่น้อย 12 วินาทีเท่านั้นแล้วก็พลังงานแค่ 40 หน่วยเท่านั้นไม่เน้นแรงแต่เน้นใช้บ่อย เราจะเริ่ม combo แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูตัวของ combo ทีละ combo เรามาเริ่มกันที่ combo กับไฟฟ้านะครับผม combo นี้จับตาดูดีๆมันจะค่อนข้างรูดเลือดของมอนได้ดีมากๆนะครับผมจะใช้ยาเอะในการช่วยนะอ่ะเราก็จะนำยาเอะไปครับ เปิดสกิลธาตุครับ ทุกคนเห็น damage 18,000 ไหมครับ 21,000 21,000เนี่ยแหละครับอันนี้คือ damage ที่โดนการกระตุ้นแล้วก็แพร่ขยายนะครับผมอันนี้คือ damage ที่เป็น combo จากประมาณดอกประมาณแค่ 6,000 เท่านั้นเนี่ยกระโดดขึ้นไปเป็น 20,000 นี่คือ damage ที่เป็นการ combo ก็ถือว่า damage 9กระโดดแต่มันจะแรงแค่ดอกเดียวนะครับผมไอ้เจ้า Cluster Bloom เนี่ยมันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะมันแรงแค่ดอกเดียวนะครับอันนี้ก็ ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ยลักษณะการเล่นเนี่ยอาจจะเป็นแบบตัวละครยาเอะ3เสาเสร็จปุ๊บชาร์จยิง3ทีแล้วสลับออกครับอาจจะเอายาเอะมาสกิล ulti แล้วก็ใช้สกิลธาตุใหม่ แล้วก็ปาสกิลธาตุครับ แล้วก็ชาร์จยิง3ที ทีนี้นอกจากตัวของ Tighnari แล้วผมอยากให้ทุกคนเนี่ยสังเกต damage ของยาเอะด้วยนะจากไฟฟ้าปกติเวลาปักครบ3เสาแล้วนะครับผม 12,000 ถ้าโดน damage ไม้ถูกการปลุกเร้าแล้วนะครับผมลองดู damage บีบอัด 12,000 กลายเป็น 19,000 นะครับ เห็นไหม 12,000 ก็จะถูกเด้งไปเป็น 19,000 ครับใครที่ไม่มียาเอะนะครับก็ที่สิ่งที่สำคัญคือหาตัวละครที่ติดธาตุไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่องซึ่งมันเล่นได้หลายตัวมากไม่ว่าจะเป็นน้องฟิชเปยโตชิโนบุอะไรอย่างเงี้ยก็คือเล่นได้หมดเลยนะครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพง่ายขึ้นนะเดี๋ยวผมลองไปตีบอสตัวอื่นๆให้ทุกคนดูดีกว่า
律令呪言。主練満員だよ。
เห็นไหมว่าบอสโดนแพร่ขยายทีหนึ่ง
律令面倒じゃ。
20,000 นะครับผม ปาไป
なんだよ。
อันนี้อยากให้ทุกคนเห็นว่าความเร็วในการลูดเลือดบอสระหว่างยาเอะกับ Tighnari เวลา combo กันประมาณนี้ ผมจะลองเล่น ทีม buff damage ให้ทุกคนดู skill ulti ปาลูกบอลชาร์จยิง 1 2 27,000นะครับผม 27,000 skill ulti ปุ้งปุ้งปุ้ง 16,000 16,000 16,000 7,000 7,000 7,000นะครับผม เมื่อกี้ ulti ของเบนเน็ตหมดตอน ulti ของ Tighnari นะครับต่อให้เป็น ulti เบนเน็ตเลยทำไมเพราะว่าตัวละครของ Tighnari เนี่ย ตัวของเปอร์เซ็นต์ของ skill damage ของแต่ละ skill เนี่ยมันไม่สูงนะครับมันอยู่แค่ประมาณ 100% 60% เนี่ยมันเลยทำให้ต่อให้เป็นเบนเน็ต buff มันก็ไม่ได้แรงขึ้นเยอะนี่คือเหตุผลครับว่าทำไมตัวของเบนเน็ตก็ buff ให้ตัวละครนี้มันก็ยังไม่ว้าวอยู่ดี ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยดู damage แค่จากตัวละคร Tighnari เท่านั้นธาตุไม้ส่วนใหญ่แล้วมันจะไปเหมาะกับการเร่ง damage ให้โดยภาพรวมของทั้งทีมมันไม่ได้ใช้แค่สำหรับตัวละครยาเอะเท่านั้นตัวละครที่เป็นธาตุอื่นๆอย่างยาเอะอย่างตัวละครธาตุน้ำอื่นๆเนี่ยมันจะมี
乾いた紙の間に葉っぱを挟んで押すと。
damage เสริมเข้ามานะครับผม เราดู damage มะเฟืองกันนะ
一応目を覆う。
ไม้หนึ่งน้ำหนึ่งได้มะเฟือง1ก้อนนะครับผมมะเฟืองระเบิดสิ รอมะเฟืองมะเฟืองระเบิดไม่โดนนะครับอยากให้สังเกตหนึ่งอย่างว่าสิ่งที่มันจะต่างกันเมื่อกี้ทุกคนสังเกตว่าการบีบอัดไฟฟ้ากับไม้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นมี ICD ที่ค่อนข้างสูงนะครับส่วนตัวของมะเฟืองเนี่ย ICD มันจะค่อนข้างต่ำทุกคนการเกิดมะเฟืองเนี่ยมันเกิดได้ถี่มากๆนะถ้ามีตัวละครสามารถติดน้ำได้อย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับ
見えないだろ。
ดูนะ เห็นปะแป๊บเดียวมะเฟือง4ลูกนะครับผมทุกคนมะเฟือง5ลูก5ลูก5ลูกเมื่อกี้เราเห็นในสนาม5ลูกทุกคนมะเฟือง 15,000 เวลามะเฟืองเต็ม5ลูกแล้วลูกที่6เกิดมาลูกแรกมันจะระเบิดนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนเมื่อกี้มันก็ช่วยทำ damage ได้อยู่นะแล้วแต่ก็แอบใช้ให้โดนยากอยู่เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราสร้างกองมะเฟืองแล้วก็เอาตัวละครอย่างยาเอะมา Hyper Bloom กัน ดูนะ Hyper Bloom 4,000 นะครับ 4,600 Hyper Bloom มันอยู่ที่ตัวละครที่เราเอามาปิด combo ด้วยแหละ เบอร์เจียน เบ่งบานอยู่ 3,900 ครับ ปุ้งปุ้งปุ้ง 4,000 คือมันแรงพอๆกับมะเฟืองปกตินั่นแหละเนาะสำหรับตัวของเบอร์เจียนหรืออะไรเงี้ยแต่มันมีความแตกต่างนิดนึงตรงที่ว่ามันจะเป็นหมู่กว่าแล้วมันระเบิดได้ทันทีครับแล้วก็ตัวของ Hyper Bloom เหมือนกันเมื่อกี้ที่เราเห็น damage ไปมันก็จะแรงพอๆกันนั่นแหละ damage มะเฟืองคำนวณจากชำนาญธาตุกับเลเวลของตัวละครนะครับซึ่งของผม90หมดแล้ว อย่างเมื่อกี้ถ้าเกิดทุกคนเห็นเนี่ยมะเฟืองมันจะมีความแขว่งของ damage นิดนึงที่มันเดี๋ยว 8,000 เดี๋ยว 9,000 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันจะเกิดจากตัวละครอย่าง Tighnari ของผมมีค่าชำนาญธาตุเยอะ อย่างโคโคมิอย่างเงี้ยเมื่อกี้ตัวทำให้เกิดมะเฟืองเหมือนกันเนาะอยู่ที่303อะไรอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับค่าชำนาญธาตุของแต่ละตัวละครครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวละคร Tighnari ในมุมมองต่างๆกันบ้างครับอันดับแรกเลยนะในเรื่องของการโจมตีปกติก็มีความยากและความง่ายในตัวมันเองคือความง่ายคือ monster ไม่ค่อยวิ่งไล่เราความยากคือเล็งดีๆแล้วชาร์จให้เร็วยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งต่อ combo ได้ดี skill ธาตุก่อนเสมอแล้วชาร์จยิง3ครั้ง1 2 3แบบนี้ใช้แบบนี้เสมอแล้วก็ combo แล้วก็ต่อด้วย skill ulti แล้วก็จะสลับเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับผมเล่นตัวอื่นก่อนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกลับมา skill ธาตุก็จะวนมาทันแล้ว แล้วสรุปว่าควรเปิดไหมสำหรับตัวละครนี้นะครับผมสำหรับผมมองว่า Tighnari เนี่ยด้วยความที่เดี๋ยว patch 3.1 เป็นต้นไปเขาจะอยู่ในตู้กาชาถาวรตู้นี้นะครับดังนั้นถ้าเรามองว่าเรายังไงก็แบบ ไม่เล่นแน่นอนตัวละครนี้ก็ข้ามได้ไม่มีปัญหาครับแต่ถ้าเกิดว่าใครมองว่าอยากเล่นจังเลยตัวละครนี้รอหลุด rate ดีไหมในอนาคตผมมองว่าถ้าอยากเล่นให้เปิด C0 มันไม่มีอะไรมาการันตีครับว่าเวลาเราไปเปิดตู้ถาวรหรือว่าเวลาเราหลุด rate เราจะได้ตัวละครอย่าง Tighnari มาเสมอนะครับผมเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าใครอยากเล่นตัวละครนี้ให้เปิด C0 แต่ถ้าจะข้ามได้ไม่มีปัญหาเลยตัวละครธาตุไม้ในอนาคตยังมาอีกเยอะครับ ถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบระหว่าง Tighnari กับปู่ผมก็ยังเชียร์ปู่เสมอนะไม่ว่าจะเป็น ID ประเภทไหนก็ตามเนี่ย ถัดมา อีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากๆสำหรับไลฟ์นี้มันคือ tier list ทุกคนสำหรับตัวของ tier list ของ Tighnari ใน Day 1 ของผมนะครับผมขอให้ตัวละครนี้ที่ยืนอยู่ข้างๆผมตรงนี้ไว้ที่ tier A ครับ ก่อนหน้านี้เคยพูดว่า S มาโดยตลอดเลยอะแต่ว่าพอเล่นจริงแล้วมีความรู้สึกว่ามันมีคือภาพรวมของ damage ที่เป็นตัวเลขที่ขึ้นมาเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะครับแต่ว่ามันมีถ้าเราบวกเรื่องของ gameplay ไปด้วยผมว่าตัวนี้อาจจะไปไม่ถึง S เพราะว่ามันมีเรื่องของการ take time ในการยิงในการทำ damage อะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ ลำบากนิดหนึ่งในการทำ damage ครับก็เลยคิดว่าอยู่ที่ประมาณ A ต้นๆละกัน อยู่ที่ประมาณ A ต้นๆละกันนะครับเดี๋ยวเราลองเล่นกันไปอีกสักพักหนึ่งแล้วผ่านไป1อาทิตย์2อาทิตย์ผมอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ก็เป็นไปได้นะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดของการรีวิว Tighnari ใน Day 1 ที่ผมเอามาฝากกันนะครับคลิปนี้อาจจะแปลกตาสำหรับใครที่ติดตามคลิปของช่องผมหน่อยหนึ่งเพราะว่ามีผมเข้ามาด้วยนะครับผมยังไงก็เอ็นดูผมด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 76,826 Subscriber จากทาง YouTube ครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ผมสึสึแล้วก็ Tighnari ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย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 เขินจังเลยวันนี้เอาหน้ามาออกคลิปด้วย
Next time, let's go fish blasting together.